ผม
ค่ะมาดูที่คู่นี้กันบ้างดีกว่า คนก็โอ้โหจะ return กันหรือเปล่านะคะเพราะเห็นมีการไปออกอีเวนต์ด้วยกัน
ครับ
แล้วก็
ใช
มี่ภาพแบบยังคงกระหนุ่งกระหนิงอยู่เลย คู่ของคุณเคลลี่กับคุณกรีนนั่นเองนะคะเอาไปฟังกันนะคะว่ามีโอกาสให้แฟนๆนี้ได้ว้าวคู่นี้
อืม
return กันหรือเปล่า ควงกันออกมายอมรับนะคะว่าได้ยุติความสัมพันธ์ในฐานะคนรักกันแล้วสำหรับพระเอกรุ่นพี่อย่างเคลลี่ธนภัทรกับนางเอกรุ่นน้องกรีนอัษฎาพรแต่ต่างฝ่ายต่างก็ให้สัมภาษณ์ว่าถึงจะลดสถานะนะคะแต่ก็ยังรักและก็หวังดีต่อกันอยู่ล่าสุดทั้งคู่ออกงานพร้อมกันค่ะแถมยังถูกจับภาพนะคะคุยกันกระหนุ่งกระหนิงแสดงท่าทีเหมือนยังสนิทสนมกันตามเดิมค่ะแฟนๆก็เลยมีลุ้นนะคะว่าคู่นี้เนี่ยจะ return หรือเปล่า
ไม่ได้สร้างกระแสอะไรแต่ว่าอยากให้คนมองว่าเราก็ยังคุยกันได้ปกติ เพราะคนจะชอบมาถามว่าเฮ้ยเลิกกันแล้วเป็นยังไงบ้างเฮ้ยแบบว่าทำไม ไม่อะไรอย่างเงี้ยคือจริง ๆ เราไม่ได้มีอะไรไม่ดีต่อกัน คือเราก็ยังคุยกันปกติในสถานะที่เป็นแบบพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนนะคะ อ๋อ ก็ไม่ได้หวานอะไรก็คือเหมือนมันเป็นช่วงขากลับแล้วค่ะ คือกีน่ะไม่มีโอกาสได้เข้าไปทักไปไหว้พี่เขาอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเขามาปุ๊บก็งานเริ่มแล้วอะค่ะพองานเริ่มแล้วก็อุ้ยพี่มาแล้วยังไม่ได้เข้าไปไหว้ไม่ก็พอจนช่วงกลับแล้วก็เหมือนนัดกันว่าหิวข้าวมากเลยตอนนี้หิวข้าวมากไปกินข้าวกัน คือกับผู้จัดการแล้วก็พี่ๆคือตอนนั้นรวมแบบทุกคนมาในผู้จัดการเดียวกันมากันหมดเลยก็เลยแบบแล้วพอดีว่ากินเดินออกมาก่อนแล้วเขาเดินตามมาพอดี แล้วกินก็ถามพี่เขาว่าทำไมใส่แว่นตาอ๋อใส่มีคนบอกว่าใส่แว่นแล้วดูเด็กอ๋ออ๋ออะไรอย่างเงี้ยแล้วนักข่าวเลยบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยก็ยืนถ่ายรูปกันก็ไม่ได้มีอะไร ไม่กินจับแว่นไงกินถามว่าแว่นของอะไรทำไมมีลิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อการ return คงตอนนี้ ยังไม่มีอะค่ะ หรือบอกไม่ได้จริง ๆ ว่าจะ return หรืออะไรยังไง เพราะว่าพี่เขาเองก็มีละครต่อเนื่องมากกินเองก็มีละครอยู่เหมือนกันเราก็โฟกัสเรื่องงาน
อย่างพูดคุยกันนอกรอบมีโอกาสได้คุยกันไหมคะ
คุยค่ะคุยไลน์กันเรามีไลน์กรุ๊ปกันเราก็คุยกันตลอดคุณก็จะคอยถามพี่เขาว่าแบบเออคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
บอกไหมคะว่าคุณแม่ถามถึงเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน อย่างช่วงที่ผ่านมาก็มีถามเหมือนกันว่าเนี่ยแม่ก็ถามถึงนะบอกอ๋อเออถ้าเกิดแบบแม่มาเมืองไทยก็เรียกกินด้วยคืออยากไปเยี่ยม
ก็มองว่าเรายังรอพี่เคลลี่อยู่
อืม อันนี้มันเป็นเรื่อง คือจะบอกว่าคงอาจจะแบบเป็นในแบบลักษณะเดิมคงอาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคงตรงนี้ก็คงอยู่ในลักษณะที่เป็นเพื่อนพี่น้องหรืออนาคตก็ บอกไม่ได้จริงๆอะค่ะ ใช่ให้เวลาจริงๆเป็นตัวตัดสินว่าปีสองปีมันจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยกินก็บอกให้พี่เขาก็เปิดใจลองคบคนอื่นดูลองมีคนอื่นดูลองอะไรเงี้ยอาจจะมีคนที่มันดีกว่ากินอ่ะกินไม่ได้ดีที่สุดสำหรับชีวิตเขาหรอก
นี่หนุ่มๆไม่กล้าเข้าหาพี่เลยมันเหมือนแบบว่า
ก็ดีนะคะ <laughs> คือกินก็คือมันกูอย่ามองอย่างนั้นเลยว่าเขาเป็นเหมือนไม้กันหมานี่ไม่ใช่นะ คือไม่ใช่อย่างนั้นนะคือแบบว่า คือกินอาจจะแบบไม่ได้แบบ เปิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะกินก็กลางๆอะไรเงี้ยแต่คุยได้ไหมคือคุยก็คุยได้ปกติ คุยเป็นเพื่อนได้อะไร
ส่วนเรื่องสัญญากับทางต้นสังกัดช่อง 7 นะครับก็ยังเหลืออีกหลายปีอยู่นะครับซึ่งเธอก็บอกว่า happy ที่จะเป็นนักแสดงที่มีสังกัดแบบนี้เพราะทางช่องเนี่ยก็ป้อนงานให้เรื่อยๆครับ นี่ก็พักเคยถาม
อืม
หลายคนไปแล้วว่า
ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายสมมติถ้าเกิดเขาเลิกกันจริงๆเนี่ยเขาสามารถเป็นพี่น้องกันได้ไหม
คนเคยบอกมาคุณว่ามี2กรณีกรณีแรกก็คือถ้าเกิดคบกันเลิกกันไปแล้วก็ยังกลับมาแบบเป็นเพื่อนกันได้อยู่เนี่ยแปลว่า2คนนี้ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักอีกฝ่ายหนึ่งอยู่
อืม ครับ อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ2คนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรกันเลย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 ก็เลยก็คบกันไปอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
คือไม่รู้สึกอะไรกันเลยมาตั้งแต่ก่อนเลิกอะไรอย่างงี้นะ
อืมนะครับก็
อืม
น่าเสียดายจริงๆคู่นี้กว่าจะผ่านด่านพ่อคุณแม่มาได้ตั้งนานเหมือนกันนะ
ใช่ปะแต่ก็อย่างนี้แหละก็ต้องใช้เวลาเดี๋ยวลองดูว่าอะไรใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะจ๊ะ
ใช่ นะครับ